มะสวัสดีนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะก็ที่จริงก็พูดทุกวันเนาะพูด <laughs> อยู่ข้างล่างก็ ดีใจนะคะทุกครั้งที่มานี่ก็จะดีใจที่ได้มีโอกาสรับใช้พระศาสนารับใช้พระอาจารย์และที่สำคัญที่สุดได้ขัดเกลาตัวเองนะคะขัดเกลาตัวเองว่าเราเนี่ย จะต้องโยนิโสมนสิการให้มากๆนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรได้ด้วยตนเองเลยนะคะถ้าสมมติว่าเอาไปปล่อยที่ไหนก็คืออยู่ตรงนั้นแหละทีนี้สามีเขาก็เลยสบายใจที่จะมาปล่อยที่วัดนะคะก็การที่มาอยู่ที่วัดนี่ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วก็ตัดขาดจริงๆตัดขาดจากลูกสามีตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราเป็นนะคะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเราไม่รู้หรอกค่ะว่า เรามีเงินในธนาคารเท่าไหร่อ่ะเรารู้แต่เราไม่รู้หรอกว่า อายุของเราจะหมดเมื่อไหร่เราไม่รู้ตรงนี้นะคะ ก็ ขอโอกาสพระอาจารย์เล่านิดนึงว่าสิ่งที่ทำมาเกือบ20 ปีเนี่ยนึกว่าจะ ตัวเองก็ทำไป ในฐานะที่ทำแล้วรู้สึกดีอ่ะทำแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมีรีโมทชีวิตตัวเองว่าอะไรที่ไม่ชอบก็ปิดสวิตช์เราก็อยู่ของเราได้สงบสงบได้ ทีนี้สิ่ง ที่เห็นกระชัดกับตัวเองมากๆเลยเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ 26 ธันวาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เกิดเหตุกับตัวเองค่ะ คือ เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำนะคะผ้าที่ปูอยู่ที่พื้นนะคะมันพันเท้าแล้วเราก็หงายหลังลงไปหงายแบบชนิดแบบว่า ลงไปเลยทั้งตัว แล้วภาพก็ดับวูบไปเลยภาพดับวูบไปเลยรู้ตัวอีกทีอยู่บนปอเต็กตึงแล้วอยู่บนรถปอเต็กตึง เราก็รู้สึกไม่เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะคะแล้วก็ นึก พอรู้สึกตัวขึ้นมาสิ่งเดียวที่จะสำรวจตัวเราเองได้คือสวดมนต์ สวดมนต์ บทที่เราบทบูชาพระรัตนตรัยจนบทพาหุงมหากาจบบอกกับตัวเองแล้วว่า สมองเรายังดีแล้วเราก็ยังไม่ตายแน่นอนนะคะแล้วจากนั้น3 วันก็ไม่รู้สึกตัว หลับหลับตื่นตื่นต้องให้มอร์ฟีนก็ผ่านพ้นไปได้เพราะฉะนั้นจะรู้เลยว่า เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้ กับ ชาติหน้าจะมาเมื่อไหร่ มันต้องเตรียมพร้อมเลยณ ชั่วโมงนั้นเราเห็นรู้สึกตัวแต่เพียงว่ามันดังมากศีรษะปั้งลงไป แต่บุญรักษาพระคุ้มครองมั้งคะหรือยังไงไม่ทราบหรือยังไม่ถึงเวลาก็เลยยังกลับมาได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญจิตดวงนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะนำส่งเราไปนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่คนเดียวบ่อยๆที่นี่ก็จะช่วยตัวเองได้นะคะเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่เราก็ สามารถที่จะ ไปพร้อมที่จะไปอยู่ก็ได้ตายก็ดีพยายามบอกมากบางทีการพูดการอะไร มากไป เอ๊ะมาชวนกันตายหรือยังไงอะไรอย่างนี้มันเป็นของมันต้องเจออะทุกคนต้องเจอเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ฉันทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะแม้กระทั่งนิมนต์พระอาจารย์บอกว่าถ้าเผื่อวันที่โยม เสียชีวิตไปแล้วพระอาจารย์เชิญนิมนต์ด้วยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า จะไปให้นะถ้ายังอยู่ก็ทำให้เราได้พร้อมทุกอย่างนะคะหนังสือในวันที่จะเผาเราเราก็เตรียมไว้แล้วจัดยังไงเชิญใครเราเตรียมทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นลูกเราครอบครัวเราเขาเศร้าพอแล้วเขาก็จะได้ไม่ต้องห่วงนะคะก็บอกว่าเป็นอะไรมานะไม่ใส่ท่อไม่ปั๊มหัวใจปล่อยฉันไปตามธรรมชาตินะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เหมือนกับการโยนิโสมนสิการใส่ใจเอาใจใส่สุดท้ายร่างกายไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเลยทุกอย่างมันดับหมดนะคะไม่มีอะไรเลย อยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้นก็เลยสิ่งที่ได้มาก็เอามาเป็นประสบการณ์นะคะแล้วก็ถ้าต้องขอขมานะคะถ้าเผื่อสามารถถ้าเผื่อเวลาพูดอะไรเข้าไปแล้วก็ทำให้ทุกๆท่านสะเทือนใจนะคะมีคนบ่นว่า ทานข้าวไม่ลงติ ทานข้าวเขาน้ำตาตอนนี้ต้องขออโหสิกรรมด้วยนะคะแต่ว่าขอให้ท่านทุกท่าน ได้สิ่งดีๆแล้วก็กลับไปทำสิ่งดีๆนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะแล้วก็กราบขอบคุณกลุ่มกำแพงบุญมากๆเลยนะคะพระอาจารย์ก็ไม่มีใครนะคะที่จะมาช่วยสานต่อตรงนี้นะคะเมื่ออมรินทร์เลิกทำเมื่อก่อนนี้ที่ฉันก็ช่วยเอาทางอมรินทร์ทำครั้งละ2คอร์สติดกันเลยค่ะ5 วัน 4 คืนแล้วก็คอร์สที่1คอร์สที่2ต่อกันเลยแล้วอมรินทร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกล้วนอนิจจังเปลี่ยนแปลงไปก็เราก็โชคดีนะคะได้กำแพงบุญเข้ามานะคะเข้ามาแล้วก็มาสานต่อทุกๆท่านก็เป็นธรรมทูตนะคะไปชวนกันนะคะชักชวนกันมานะคะมาปฏิบัติธรรมมาเหมือนกับเรารับประทานอาหารดีๆอร่อยๆแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนบอกฝูงให้เข้ามานะคะให้เขามาดูเองนะคะแล้วก็จะเป็นการที่จะช่วยจรรโลงศาสนาแล้วก็สถานที่แห่งนี้ต้อง มี พระอาจารย์ก็ต้องมีผู้ปฏิบัติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วมาพบกันอีกนะคะก็ดิฉันก็จะได้มาช่วยคอร์สนะคะของกำแพงบุญนี่แหละค่ะค่ะขอสวัสดีนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านเดินทางปลอดภัยค่ะแล้วพบกันอีกนะคะ
ต่อไปก็ให้คุณแอมพูด อันดับสุดท้ายนะ
ค่ะ ที่จะพูดวันนี้นะคะ ถือว่า พูดเนื่องในโอกาส15 ปี ว่า15 ปีเนี่ยเส้นทางของเราอ่ะเป็นยังไงบ้าง คือกำแพงบุญเริ่มมาจากอะไร เราเริ่มมาจาก เราได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ชีวิตนะคะท่านอาจารย์แอมยังไม่เคยพูดเลย ว่าชีวิตแอมเนี่ยมองดูแล้วสุขสบาย นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นชีวิตที่ ไม่ธรรมดาค่ะ คือเจอกับเรื่องที่มีความท้าทายในชีวิตเยอะมากนะคะ แอมก็มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ค่ะ คือ แอมต้องเผชิญกับ ครอบครัวที่มีคดีความเยอะมากนะคะ คือ ไปแต่งงานกับ ครอบครัวของสามีนะคะแล้วก็มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของตอนวิกฤตต้มยำกุ้งของประเทศนะคะแล้วก็ เฉพาะคุณพ่อของสามีก็มีคดีประมาณ26คดี มีความเสียหายก็หลายหมื่นล้านน่าจะสูงมากๆที่สุดของประเทศ เลยทีเดียวค่ะ ทั้งที่แอมก็สังเกตแล้วว่า แต่ดูครอบครัวเขาอะเป็นคนดีนะ แล้วก็มีการสืบทรัพย์ทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอะ สืบทรัพย์ทั่วโลกแล้วเกริกเกียรติชาลีจันทร์ไม่มีเงินที่ไหนค่ะ แล้วในครอบครัวก็ยังจะต้องมีภาระ ทนายความ แล้วคุณพ่อก็เสียไป ค่ะแล้วก็ แอมก็ ต้องมา คอย ชำระสะสางนะคะเคลียร์เรื่องต่างๆพวกนี้ค่ะ มีลูกก็ยังเล็ก นะคะ ญาติที่มีอยู่ในครอบครัวก็มีคดีต้องเข้าคุกด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งที่ทุกคนก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้โกงอะ ค่ะ หลักต่างๆในชีวิตที่แอมจะต้องเผชิญต่อไปให้ได้ ก็คือว่าทำอย่างไร ที่จะผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้โดยที่เราไม่ฟูมฟาย การมาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เนี่ย ทำให้แอมมีความรู้สึกว่า เรา ค่อยๆเดินนะคะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่อง นับตั้งแต่
อาจารย์ซองกฐิน
คดีความหรือว่าตั้งแต่แต่งงานมาก็21
ไปหมด มาก็บอกว่า
ปี
เห็นหายไป
22 ปีแล้วค่ะ
เจอ อันนี้ก็แจก
22 ปี นะคะ ก็ค่อยๆเผชิญกับเรื่องราวความท้าทายต่างๆในชีวิตไปเรื่อยๆนะคะเรื่องของความพลัดพรากจากลาการเจ็บป่วยนะคะ สิ่งต่างๆพวกนี้ค่ะทำให้แอมมีความรู้สึกว่า ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ว่าจะจนหรือรวยเนี่ย ต่างก็ มี ปัญหาของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ปัญหาจะใหญ่จะเล็กไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน อยู่ที่ใจ ว่าเรามองปัญหานั้นเนี่ยยังไง การที่ได้มาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มานพเป็นสิ่งที่บังเอิญเกิดขึ้นในชีวิตแอมเพราะว่า แอมคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกชื่อและแอมจำพระผิด แต่ว่ามาถึงแล้วโทรไปหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ใช่ แต่ว่ามาแล้ว ก็ด้วยความถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเจอพระอาจารย์ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแนวทางการปฏิบัติ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอมก็ปฏิบัติมาหลายแนวนะคะแต่ว่ามา ครั้งนี้ครบรอบ15ปีก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยัน แล้วก็เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งในเรื่องของการเอาใจใส่ ใส่ใจในรายละเอียดนะคะแล้วก็ การที่เรารู้สึกตัว นะคะรู้สึกตัวโดยเฉพาะรู้ในรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราเกิดปัญญา นะคะไม่ใช่ความสงบ เวลาเราเดินเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเรายุ่งนะแบบมันต้องเดี๋ยวเดินขาซ้ายขาขวาลมพัดมา เดี๋ยว อะไรทุกอย่างนะคะแบบบางทีตรงนี้ก็ร้อนตรงนี้ก็เย็นอะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างยุ่ง นะคะในใจเรารู้สึกว่าเราเนี่ยต้องมีเรื่องที่เราต้องรู้สึกตัวอยู่ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าพอทำไปแล้วทำไมวันที่3นะคะรู้สึกสบายใจมาก นะคะปัญหาก็เหมือนเดิม นะคะทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนคือเรามาฝึกปฏิบัติ นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นตัวแปรที่สำคัญมาก แล้วก็ค้นพบว่า สิ่งใดๆในโลกเนี่ย ไม่ว่าเราจะเกิดที่ตรงไหน เราจะยากดีมีจนแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือเริ่มจากใจของเรา นะคะเราโชคดีมากแล้วได้มีโอกาสมานะคะได้ฝึกแนวทางนี้ แล้วก็คิดว่า เราหนึ่งคนเนี่ย คืออิฐก้อนหนึ่ง หนึ่งคนก็เป็นอิฐก้อนหนึ่งลำพังเราอยู่ตัวคนเดียวเอาอิฐก้อนหนึ่งไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลยนะคะแต่ว่าการที่แต่ละคนเนี่ยได้มาฝึกปฏิบัติเนี่ย ก็กลายเป็นอิฐอีกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง ถ้ามีเป็นหมื่นเป็นแสนก้อนเนี่ยสร้างอะไรก็ได้ สร้างกำแพงได้สร้างอาคารได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มที่ชื่อว่ากำแพงบุญ วันนี้ดีใจที่ครบ15ปี มีคนที่ผ่านหลักสูตรนี้กับกำแพงบุญนะคะพันกว่าคน แต่ว่า คนที่ ฝึกปฏิบัติกับพระอาจารย์มา น่าจะเป็น หมื่นเป็นแสนค่ะ ก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยด้วยอยู่ต่างๆทั่วโลกแอมคิดว่า แต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพ นะคะ ถ้าเราได้มาฝึกร่วมกันนะคะแล้วได้ทำประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ประโยชน์กับตัวเรา ประโยชน์กับ ทั่วๆไปอะค่ะ เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะบอกว่าเราได้บุญเยอะ ไม่คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าทำแล้วได้ประโยชน์กับคนอื่นยังไงบ้าง นะคะและนั่นก็คือสิ่งที่ควรทำ ถ้าเรามีเงินนะคะ เราไปซื้อของ ซื้อกระเป๋า นะคะเราก็ได้กระเป๋า มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเราก็ได้ตัวเลขในธนาคารค่ะ แต่ถ้าเรามาฝึกปฏิบัติเรามาช่วยจัดให้คนเขาเห็นธรรมะเนี่ย สิ่งที่เราได้ค่ะได้ความอิ่มใจแล้วก็ได้ความปลื้มใจว่าที่เขามีทุกข์อยู่เขาพ้นทุกข์ เขามีวิชาที่จะรักษาตัวเองช่วยให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้น นะคะชีวิตเขาที่เหลืออยู่เนี่ยแล้วก็ในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ก็ได้ เกิดมาไม่เสียชาติเกิด ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ทำได้นะคะ ตัวลำพังตัวแอมเองคนเดียวทำไม่ได้ ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ คือถ้าทุกคนคิดอยากจะทำแบบแอมก็ทำไม่ได้แอมเองก็ทำไม่ได้ค่ะ แต่ว่า ต้องมี ปัจจัยเอื้อซึ่งกันและกันนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะกราบขอบคุณพระวิปัสสนาจารย์นะคะ ขอบพระคุณพี่หนิงนะคะที่ท่านอาสาสมัครมาช่วยเรานะคะ แม่ครัว คนทำความสะอาดเพื่อนๆนะคะครูโยคะ ที่สละเวลามานะคะบอกเลยบอกว่าดาขอมาค่ะดามาปฏิบัติด้วยแล้วดาก็จะสอนด้วย นะคะ ทุกคนนะคะในที่นี้เนี่ยแอมคิดว่าถ้าเผื่อว่าเป็นบุญกุศลอะไรที่ได้ทำมาทั้งหมดนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยค่ะได้แบ่งบุญแบ่งกุศลไปนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากขึ้นมีความเจริญมากขึ้นนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ